ทำไมทุเรียนชอบใบเหลือง ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับ ทุเรียนปลูกใหม่หรือทุเรียนปลูกไปแล้วนะครับหนึ่งปีสองปีสามปีนะครับ อาการใบเหลืองนะครับ มักจะเกิดขึ้นได้นะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับสำหรับประสบการณ์ในแปลงผมนะครับ ก็คือระบบรากของท่านเนี่ยเริ่มมีปัญหานะครับ มันอาจจะมาได้จากหลายสาเหตุนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยวันนี้นะครับ พร้อมวิธีการแนะนำนะครับ ว่าท่านควรที่จะแก้ไขอย่างไรนะครับ อาการใบเหลืองนะครับ มักจะเกิดช่วงที่เริ่มมีการแตกยอดชุดใหม่ออกมานะ ก็คือใบเก่ามันจะเหลืองๆนั่นเองนะครับ แล้วก็มันก็จะหลุดร่วงได้เร็วนะครับ อาการเหล่านี้นะครับ จากประสบการณ์ในแปลงผมนะครับ ที่ผมพยายามบอกให้ท่านทำให้มันใบใหญ่เข้าไว้นะครับ เพราะว่าอาหารที่มันสะสมมันจะได้ปริมาณที่เยอะนะครับ เมื่อรากเรามีการเสียหายนะครับ ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยนะ ว่ารากเราเสียหายเมื่อไหร่นะครับ เราจะเห็นก็ต่อเมื่อใบของเราเนี่ยมันเหลืองมันร่วงนะครับ ถึงจะรู้ว่ารากเราเสียแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การทำให้ทุเรียนใบใหญ่มีอาหารเยอะไว้ก่อนเนี่ยมันจะดีนะครับ เมื่อรากเขาเสียนะครับเขาก็จะดึงอาหารจากใบไปใช้ในการขยายรากชุดใหม่เนี่ยต้นมันก็จะไม่โทรมจนเกินไปนะครับ คือมันอาจจะหลุดร่วงบ้างนะครับ แต่มันก็อาจจะไม่เยอะนะครับ เปอร์เซ็นต์มันน้อยนั่นเองนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเจอเลยนะครับ ก็คือพวกสภาวะที่ไม่เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นร้อนจัดหรือหนาวจัดนะครับ มันก็ทำให้ระบบรากของเราเนี่ยหยุดชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ต้นมันก็จะไปดึงอาหารจากใบเก่าเช่นเดียวกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ เมื่อมีการแตกยอดใหม่ออกมานะครับ ใบเก่านะครับ มักจะมีอาการเหลืองแน่นอนนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ เพราะนะครับตอนที่เราปลูกนะครับ เรามีการตัดรากเขาออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นการหากินของรากเนี่ยมันทำได้น้อยหรือแทบจะหากินไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อต้นทุเรียนมีการแตกยอดชุดใหม่ออกมานะครับ รากมันหากินได้น้อยนะครับ เขาก็จะหันไปดึงอาหารที่สะสมไว้ในใบเก่ามาใช้แทนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ มักจะเจออาการใบเหลืองใบร่วงนะครับ อันนี้เนี่ยจะบอกว่า เป็นสาเหตุมาจากต้นพันธุ์ของท่านไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับ การเลือกต้นพันธุ์นะ ควรที่จะเลือกให้มันใบใหญ่เข้าไว้นะครับลำต้นอวบๆสักหน่อยนะครับใบเยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้เขาสะสมอาหารได้เพียงพอนะครับเพื่อจะไปแตกรากชุดเลขในดินของเรานั่นเองนะถ้าต้นพันธุ์ของเราไม่ดีนะครับมันก็จะทำให้เกิดอาการใบแก่นะครับเหลืองร่วงได้ง่ายนั่นเองนะครับเพราะว่าต้นพันธุ์เราไม่ดีนะครับอย่างที่สองเลยนะครับที่ผมเจอสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับก็คือเราลดน้ำเยอะจนเกินไปนะครับทำให้ดินมันแฉะนะครับหรือมันอาจจะมีน้ำขังอยู่บริเวณ โคนต้นหรือใต้ทรงพุ่มของท่านนะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้รากเก่าที่มันมีน้อยอยู่แล้วเนี่ยมันเสียหายครับก็คือรากมันจะเน่านั่นเองนะครับแล้วเมื่อมีการแตกรากใหม่ออกมานะครับ ดินที่มันแฉะเกินไปนะครับรากทุเรียนมันก็จะขยายได้น้อยนั่นเองนะครับเมื่อรากขยายได้น้อยก็กินอาหารได้น้อยนะครับเขาก็หันไปใช้อาหารในใบเก่าเช่นเดียวกันกับต้นพันธุ์ไม่สมบูรณ์นะครับมันก็จะทำให้เกิดอาการใบเหลืองใบร่วงได้นั่นเองนะ สำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับผมจะแนะนำเป็นการยกโคกหลังเต่านะครับ นูนๆเข้าไว้นะครับไม่ควรเป็นพื้นราบนะครับเพราะว่าเพื่อไม่ให้น้ำขังนั่นเองนะครับเวลาเราลดน้ำลงไปแล้วนะครับให้น้ำมันไหลออกด้านนอกนะครับทุเรียนเขาชอบอย่างนั้นนะครับคือจากประสบการณ์ในแปลงผมนะต้นของเราก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ดีนะครับ และก็จะไม่มีอาการใบเหลืองใบร่วงนั่นเองนะถัดมานะครับก็เป็นทุเรียนที่ปลูกมาแล้วนะครับสักระยะหนึ่งนะครับหนึ่งปีสองปีนะครับ ต้นสวยงามอยู่ปกตินะครับแล้วก็อยู่ๆก็มีอาการใบแก่เริ่มเหลืองนะครับแสดงว่าระบบรากท่านเริ่มมีปัญหาเช่นกันนะท่านต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าสาเหตุอะไรที่มันทำให้ระบบรากท่านมีปัญหานะครับมันมาจากหลายสาเหตุมากเลยนะอย่างแรกเลยนะครับก็คือน้ำขังเช่นเดียวกันกับทุเรียนปลูกใหม่นะครับท่านก็พยายาม ไปปรับโคกให้อย่าให้มีน้ำขังนะครับให้น้ำมันระบายออกได้ดีนะครับทุเรียนเนี่ยไม่ชอบน้ำขังอย่างมากเลยนะครับจากประสบการณ์ผมนะครับก็คือลดน้ำไปแล้วให้มันไหลออกด้านนอกเนี้ยจะดีนะครับระบบรากทุเรียนมันจะไม่เสียหายนะครับ ถัดมาก็เป็นรากไหมนะครับรากไหมเนี่ยก็มาจากหลายสาเหตุนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่มักจะพบเจอกันเป็นประจำก็คือเค็มปุ๋ยใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับมันก็ทำให้ระบบรากท่านเสียหายเช่นกันนะครับหรือท่านไม่มีการคลุมดินนะครับแล้วหน้าดินมันแห้งนะครับพอหน้าดินมันแห้งนะครับรากทุเรียนมันก็จะเสียหายได้เช่นกันนะมันก็จะเกิดอาการรากไหม้ได้เช่นกันนะครับมันก็ทำให้รากเสียนะพอรากเสียแล้วนะครับ ต้นมันก็จะหันไปใช้อาหารจากใบนะครับเพื่อมาใช้ในการขยายรากชุดใหม่นั่นเองนะครับทีนี้นะครับผมจะแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับพยายามปรับโคกให้มันเป็นหลังเต่านะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันระบายออกได้ดีนะครับระบบรากของเราเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสเสียหายจาก น้ำขังนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นส่วนแรกสำคัญนะครับ ที่ผมจะแนะนำทุกท่านนะครับ อย่างที่สองนะครับ การคลุมดินนะครับ อย่างในแปลงผมนะครับ ช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาเนี่ยวิกฤตมากนะครับ อุณหภูมิเนี่ยสูงถึง สี่สิบสอง องศานะครับ แล้วก็ความชื้นสัมผัสในอากาศก็ต่ำมากนะครับ เพราะฉะนั้นการคลุมดินเนี่ยก็จะช่วยรักษาความชื้นหน้าดินของท่านได้นะ ถ้าท่านไม่คลุมนะครับ หน้าดินของท่านมันจะแห้งนะครับ รากทุเรียนมันก็จะเสียหายนะครับ เช่นกันนะครับ มันก็วนลูปอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แนะนำนะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ ให้ท่านคลุมดินนะครับ ใช้วัสดุอะไรก็ได้นะครับ ใบไม้ใบหญ้าหรือฟางข้าวใบตองใบกล้วยใบปาล์มอะไรก็ได้นะครับ เพื่อช่วยนะครับ ให้ความชื้นหน้าดินมันมีนะครับ ระบบรากของเรามันจะได้ไม่เสียหายนั่นเองนะ ถัดมาก็จะเป็นปุ๋ยทางใบนะครับ ในกรณีที่มีอาการใบเหลืองนะครับ แสดงว่าระบบรากของท่านเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับ ต้นมันจะดึงอาหารจากใบไปใช้ขยายรากนะครับ การเติมธาตุอาหารทางใบก็จะเป็นการช่วยนะครับ ชะลอเรื่องอาการใบเหลืองใบหลุดร่วงได้นะครับ อันนี้คือช่วยได้นะจากประสบการณ์ผมนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่มีอาการนะครับ ก็แนะนำฉีดให้มันบ่อยขึ้นได้นะครับ เจ็ดถึงสิบ วันครั้งได้เลยนะครับ เพื่อประคองนะครับ ไม่ให้ใบมันร่วงเยอะนั่นเองนะ ปุ๋ยทางใบก็แนะนำให้ฉีดพ่นให้มันครบถ้วนไปเลยนะครับ ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับ พวกสาหร่ายพวกอะมิโนต่างๆที่ท่านมีอยู่นะครับ ถัดมานะครับ ปัญหาหลักก็คือระบบรากผมอธิบายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านควรที่จะใช้ตัวโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ เพื่อกระตุ้นการแตกรากนะครับ ให้เขาขยายรากได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ และนะครับก็ใช้ร่วมกับไตรโคเดอร์มาไปเลยนะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วนะครับ ถ้ารากมันเสียหรือรากมันเน่าเนี่ย พวกเชื้อรานะครับ มันจะเข้ามาซ้ำเติมได้นะครับ ถ้าท่านไม่ใช้ไตรโคเดอร์มาป้องกันเชื้อรานะครับ เมื่อรากมันเสียหายลุกลามขึ้นไปนะครับ มันจะทำให้ต้นท่านเนี่ยยืนต้นตายได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับโพแทสเซียมฮิวเมตกับไตรโคเดอร์มานะครับ ใช้ให้มันบ่อยขึ้นได้นะครับ ในกรณีที่ต้นท่านมีปัญหาอยู่นะครับ ก็แนะนำนะครับ ท่านก็เอาไปทดลองทำตามดูนะครับ แล้วก็สังเกตผลนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าท่านติดตามในแปลงผมอยู่นะครับ ท่านก็จะเห็นนะครับว่าต้นทุเรียนของผมนะครับ แม้จะมีวิกฤตหนาวจัดนะครับ ปีที่แล้วหนาวจัดนี่คือ สิบเอ็ด สิบสอง องศาเลยนะในแปลงผมนะครับ ร้อนจัดนะครับ ร้อนจัดนี่ สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง องศาเลยนะ ต้นทุเรียนผมก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะนะครับใบใหญ่นะครับ สะสมอาหารได้เยอะนะครับ เมื่อสะสมอาหารได้เยอะนะครับ เขาก็จะมีอาหารเพียงพอไปต่อสู้กับสภาวะวิกฤตนั่นเองนะ อันนี้เป็นสาระสำคัญนะครับ ที่อยากจะแนะนำนะครับ ใบทุเรียนก็สำคัญนะครับ รากทุเรียนก็สำคัญนะครับ ถ้าท่านเข้าใจสองเรื่องนี้นะครับ ท่านจะปลูกทุเรียนได้ดีนะครับ เจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็คืนทุนให้ท่านเร็วแน่นอนครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ